นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินแล้ววันเวลาเธอไม่ถูกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
ที่อยู่ไกลห่างสักเท่าไหร สิ่งหนึ่งที่ยึดใจเราอยู่ผูกไว้ไม่ให้เราห่างกันคือความห่วงใยที่เธอให้ฉันคำพูดเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมา
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน
หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเรา จะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน
ครูขอให้นักเรียนโชคดีครับทุกคน
ก็ออกไปใช้ชีวิตนะคะสำหรับใครที่ทำงานก็ขอให้โชคดีเนาะก็ไม่ต้องแข่งขันกับใครนะคะเพราะเราเป็นคนไม่ใช่ไก่ขอบคุณค่ะ
ค่ะครูเนนะคะก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะโชคดีนะคะจบไปแล้วก็อย่าลืมวิทยาลัยการอาชีพเกาะสมุยนะคะกลับมาเยี่ยมเยียนกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในโลกของการทำงานที่แท้จริงนะคะโชคดีนะคะทุกคน
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
Success is yours. Congratulations. Bye.
ครูใหม่ครูใหม่ ค่ะ สำหรับครูนะคะ ครูก็ขอให้ปวช3และปวส2เนาะโชคดีนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานนะคะ ครูดีใจด้วยสำหรับ ความสำเร็จในวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็ ครูในนามที่ สอนนักเรียนมานะครับ ก็ขอนักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ ทั้งนักเรียนชั้นปวช3นะครับ แล้วก็นักเรียนชั้นปวส2นะครับ มาจบตรงนี้แล้วนะครับ ก็รู้สึกใจหายนะครับ ที่อยู่ๆกันมานะครับ2ปีบ้าง3ปีบ้าง นักเรียนก็ได้จบการศึกษาชั้นที่สูงแล้วก็ไปต่อชั้นที่สูงขึ้นนะครับ ก็ขอนักเรียนนำความรู้ที่ได้นะครับ ที่ได้จากวิทยาลัยการอาชีพเกาะสมุยนะไปใช้ต่อยอดนะครับ เพื่อให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในชั้นที่สูงขึ้น ก็ขอให้โชคดี นะครับ
สวัสดีนักเรียนนักศึกษานะครับที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับ ครูก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักเรียนนักศึกษาทุกคน นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษานะครับ จากวิทยาลัยแห่งนี้ไปแล้วนะครับ ขอให้เป็นคนดีก็เพียงพอแล้วขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็เป็นบุคลากรที่ดีของสถานประกอบการนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับปวช 3 และก็ปวส 2 นะคะ ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่านักเรียนเรียนต่อนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญจ้า
สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับปวส 2 แล้วก็นักเรียนปวช 3 นะคะครูต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จกับการเรียนในวันนี้นะคะ ระหว่างทางในการเรียนนะคะนักเรียนอาจจะเจอกับอุปสรรคมากมายนะคะแล้วก็อาจจะมีท้อกับการเรียนบ้างแต่ว่าวันนี้นะคะ ได้พิสูจน์ให้นักเรียนทุกๆคนเนี่ยเห็นแล้วว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นความมานะแล้วก็ความพยายามทำให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จเหมือนวันนี้นะคะครูก็ขอให้นักเรียนที่จบการศึกษาออกไปนะคะ เป็นคนดีของสังคม ได้ทำงานที่มีความสุขแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เลือกที่จะศึกษาต่อนะคะ ก็ขอให้เลือกในสาขาแล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองชอบจะได้มีความสุขกับการเรียนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆ คนมากเลยนะคะ รักนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นักเรียนทุกคนเคารพนับถือนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยจงมีความสุขความเจริญกับชีวิตนะคะ สาธุขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนที่จบการศึกษาครูขอให้น้องๆนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตมีอาชีพมีงานการที่ ดีนะคะ พบเจอครูข้างนอกที่ไหนก็ทักทายได้ หรือมีเรื่องปรึกษาอะไรก็ ทักไลน์มาได้นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
เอาแบบ
โชคดีและประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานครับ
ก็ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่และในการเรียนนะคะ
โชคดีนะคะ
ครับสวัสดีครับลูกๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของพวกเราทุกคนอีกวันหนึ่งนะครับในโอกาสที่พวกเรานั้นได้มีความสำเร็จนะครับในการศึกษานะครับทั้งระดับปวชและปวสนะครับก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญของชีวิตอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามีความสำเร็จแล้วก็ความสำเร็จนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่เราจะได้ไปพบเจอนะครับได้ไปเรียนรู้นะครับสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับทั้งคนที่จะไปศึกษาต่อนะครับหรือคนที่ออกไปทำงานนะครับเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ ครับในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับพวกเราเองก็คงจะทราบดีนะครับว่าชีวิตของเรานั้นนะครับมีทั้งเรื่องดีๆนะครับมีทั้งเรื่องไม่ดีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิตของพวกเราในระหว่างการเรียนของพวกเรานั้นนะครับหรือในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตมานั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับที่เราเองจะต้องพบทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีนะครับก็ เรื่องที่ไม่ดีนะครับเราก็ถือว่าเป็นบททดสอบชีวิตของพวกเรานะครับนั้นพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผอ.ก็เชื่อว่าเราได้ผ่านบททดสอบนะครับ ที่เราผ่านมาได้นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราแก้ไขที่เราผ่านมาได้นะครับจนมาถึงวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราเองนะครับก็คงจะ ไม่หยุดนะที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้เรียนต่อนะครับแต่ก็เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับก็ขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในชีวิตข้างหน้านะครับขอบคุณครับ
ก็ยินดีสำหรับน้องๆช.3และพี่ปวสแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนแล้วก็น้องๆนะครับ ได้มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษาและการทำงานนะครับผมครับผมครับ
พี่ปวช3และพี่ปวส2ด้วยนะคะ
ยินดีที่รู้จักพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอให้พี่ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่นะ ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน สายตามองกันไม่เจอแต่ใจจะคิดถึงเสมอส่งรักให้เธอไม่ขาดหล่อล้อมด้วยหัวใจ ระหายเป็นไอลอยในอากาศ ห่วงใยเธอเหมือนเดิมทุกลมหายใจ หล่อล้อมด้วยหัวใจ ระหายเป็นไอลอยในอากาศ ติดตามด้วยความรักเธอทุกลมหายใจ